ผมเลือกหาดบางสักเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทาง เพราะหาดบางสักในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา มีความหมายสำหรับผม เมื่อห้าปีที่แล้วในช่วงที่เกิด Tsunami หาดบางสักเป็นจุดแรกที่ผมได้หยุดรถ สภาพความสูญเสีย ความราบพนาสูญที่เกิดในพื้นที่ เป็นสิ่งที่คนไทยได้เห็น แต่สำหรับผมแล้ว Tsunami น่าจะมีความหมายมากกว่านั้น หลายคนคงนึกภาพออกถึงวันที่หมอพรทิพย์นำศพของผู้ประสบภัย มาฝังอยู่ในบริเวณนี้ถ้าต้องทำการขุดขึ้นมาใหม่ เพื่อจะทำการพิสูจน์ทราบว่าศพเหล่านั้นนี้เป็นใครมาจากไหน วันนี้ผมกลับมาท่ามกลางสายฝน เพียงแค่สามเดือนก่อนหน้า วันครบรอบ ห้าปี Tsunami ไม่น่าเชื่อเลยครับว่า สภาพของสุสานแห่งนี้จะ ค่อนข้างรกร้าง กับการดูแลสภาพความสะอาดนี้แทบจะเรียกได้เลยว่า ไม่มีเลย เดี๋ยวผมจะลอง เข้าไป สุสานล่ามโซ่อยู่นะครับแล้วก็คงไม่สะดวกอาจจะเป็นวันอื่นที่เรากลับมาใหม่ แต่อยากให้ได้เห็นว่า ถึงแม้ความทรงจำของสังคมส่วนรวมเกี่ยวกับ Tsunami เนี่ยจะ ลดน้อยถอยลงไปอย่างมากแต่สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่แล้ว Tsunami ยังเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเขามากเลยครับ หลังผิดหวังจากสุสานบางมะรวนผมตัดสินใจเดินทางไปที่หมู่บ้านน้ำเค็ม ซึ่งได้รับความเสียหายมากที่สุดจากเหตุการณ์ Tsunami จนหลายคนเรียกหมู่บ้านนี้ว่า หมู่บ้าน Tsunami หลังจากเหตุการณ์รุนแรงผ่านพ้นไป ผมอดสงสัยไม่ได้ครับว่าคนในหมู่บ้านน้ำเค็ม มีความทรงจำถึงเหตุการณ์ Tsunami ในรูปแบบใด และคงไม่มีใคร มีความทรงจำได้ชัดเจนไปกว่า ชาวประมงพื้นบ้านที่ต้องฝ่าฟันเอาชีวิตรอดในวันนั้นครับ แล้ววันที่มีคลื่นเนี่ยอากาศมันมืดครึ้มด้วยมันยังไง
ไม่ไม่ไม่อากาศธรรมดาแบบแบบแบบนี้ครับ
สวยเลย
อากาศครับ อากาศดี
อากาศดี
ทะเลก็เรียบดี
แจ่มเลยทะเลเรียบปิด
คลื่นก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเรียบฝนก็ไม่มี ไปไม่เป็นเลย เรือจมสองหนเลย สองหรือสามแล้ว แต่ว่ากับแฟนเราคือยังไงก็ได้อะไรแบบนั้นเขาก็จะช่วยเราเต็มที่
เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวประมง เพราะหาปลาได้มากเป็นพิเศษ ในขณะที่รีสอร์ทริมชายฝั่งอันดามัน โดยเฉพาะที่เขาหลัก ผู้ประกอบการได้เล่าให้ผมฟังครับ ว่าจะเป็นปีที่ได้ทุนคืน เนื่องจากห้องพักในย่านนี้ได้มีการจองล่วงหน้าแล้วถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวซึ่งส่วนใหญ่มาจากยุโรป เริ่มหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่อย่างคับคั่ง ดูเสมือนว่า ตลอดชายฝั่งอันดามัน สวงสวรรค์เป็นสิ่งที่มนุษย์เอื้อมถึง เจ็ดโมงห้าสิบแปดนาทีของเช้าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เปลือกโลก ได้ทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดสาม ริกเตอร์ ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตรา เก้าโมงสามสิบแปดนาที คลื่นที่มีความเร็วขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความสูง สองถึงสาม เมตร ได้มาถึงชายฝั่งไทย ห้านาทีต่อมา คลื่นลูกที่สอง สูงประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร เข้ากระแทกชายฝั่งอีกครั้ง ปิดท้ายด้วยคลื่นลูกที่สาม ที่ระดับความสูงเกิน สิบ เมตร
สักพักหนึ่งมีมีเพื่อนวิ่งมาสองคน บอกพี่พี่เข้าฝั่งเถอะว่าคลื่นยักษ์มาแล้ว บอกคลื่นยักษ์ที่ไหน
อ๋อ
เชื่อผมสิเชื่อผมเถอะพี่สักพักก็ผมก็ดูดูเออมันมาจริงผมก็ห่ออวนก็วิ่งไปข้างในทีนี้ลูกมันมาลูกแรกก็เดินวูบมาแต่ไปแตกอยู่นู่น
อ๋อ ลูกแรกเลยยังไม่แตก
ครับ มันมันตรงนี้ไม่แตกแต่ผมไปแตกที่นู่นที่น้ำตื้น
มันมันยังไงอ่ะมันตกใจเกินหรือแบบไหนไม่รู้แต่มันคิดไม่ถึงว่าเรือจะแตกหรือจะอะไร
บอกเตรียมตัวนะบอกคือเรา
พอหันไปมองอีกทีนึงขึ้นมาเหมือนกับภูเขาเลยทีเนี้ย
เหตุการณ์ทั้งหมด เกิดขึ้นในเวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ไปไม่เป็นเลย ตอนที่พี่อยู่ในน้ำมันนะที่มันหมุนหมุนหมุนอยู่อยู่ พี่ก็สาวขึ้นมาสาวสาวสาวขึ้นมา ก็สาวขึ้นมาสักพักโผล่ขึ้นมาพอมองหาพี่ชัย ไปเห็นแกอยู่สูงนู่น คิดว่า จะตายหมดทั้งสองคนใช่ไหม เออทำยังไงวะ กูต้องไม่ตายวะยังไงกูต้องดิ้นให้หลุดให้ดิ้นให้ถึงให้รอดให้ได้วะ
ทิ้งไม่ลงคือบอกว่าไม่ต้องห่วงนะคือตายตายด้วยกันนะไม่ต้องคิดอะไรมาก
ถูกสามลูกใช่ไหม
มันเป็น
สามลูก สามลูกอะทีนี้
มันไปฟังทีนี้มันชักลงไปอีกโอ้โหลูกใหญ่
พอเรือจม พอลูกสุดท้ายที่ว่าพี่กินน้ำเยอะอะลูกที่ว่ากลับจากฝั่งอะ ว่ายใกล้จะถึงฝั่งแล้วถึงพี่ชัยบอกว่าใกล้จะถึงฝั่งแล้วใจดีๆไว้วะ ก็เลยรู้ว่าเขารักเราจริงเลย
ห้าปีผ่านมาแล้วนะครับหลายคนอาจจะลืมเลือน หากแต่ความทรงจำที่ชัดเจนที่สุดของสามีภรรยาผู้นี้ กลับเป็นเรื่องของความรัก ไม่ไกลจากบ้านของพี่ชัยและสุนันทามากนัก อนุสรณ์สถาน Tsunami ที่หมู่บ้านน้ำเค็มได้ถูกตั้งขึ้น ประติมากรรมที่สร้างในหมู่บ้านน้ำเค็ม เพื่อไว้อาลัยผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ Tsunami เมื่อห้าปีที่แล้ว มีความหมายสำหรับผมอย่างยิ่งครับ ถ้ามองไปด้านนี้จะเห็นกำแพงหินที่เปรียบเสมือนคลื่นที่ถาโถมเข้ามายังฝั่ง ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือรายชื่อของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ Tsunami มากมายเลยนะครับตลอดทาง สิ่งที่ผมเห็นก็คือพลังอำนาจทางธรรมชาติ แล้วก็ชุมชนที่ถักทอกันเป็นเสมือนเครือข่าย ที่คงรักษาท่ามกลางหายนะที่เกิดจากภัยธรรมชาติ ชุมชนนี้จะมีทั้งผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว และคนอย่างเราๆที่รอดชีวิตและมาเยี่ยมเยือนครับ